สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บค่ะ เดี๋ยววันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอร่อยๆทานกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นายช่างสั่งมาอยากกินผัดเผ็ดไก่บ้านแซ่บๆจ้า เดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ผัดเผ็ดไก่บ้านรสชาติจัดจ้านทำง่ายๆสไตล์สาวจ๋าค่ะเพื่อนๆ ไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะร้อนดีแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า ผัดพริกแกงให้หอมเลยนะจ๊ะ เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยจ้ะ ยิ่งผัดนานเครื่องแกงก็จะยิ่งหอมนะจ๊ะ เดี๋ยวสาวจ๋าจะเหยาะพริกไทยป่นลงไปเล็กน้อยนะคะ เพิ่มความหอมเพิ่มความเผ็ดค่ะ โอเคค่ะ พริกแกงก็หอมดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ไก่บ้านที่เราหั่นเตรียมไว้เลยจ้ะ โบ๊ะลงไปเลยนะคะ หนึ่งตัวนะคะเนี่ย ตัวนี้สาวจ๋าซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ผัดให้ไก่กับพริกแกงเข้ากันดีเลยจ้ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเคี่ยวให้ไก่ของเรานุ่มดีเลยนะคะ ปิดฝาตั้งกระทะเคี่ยวให้ไก่นุ่มเลยจ้า กระทะแกงไก่ของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันจ้า ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยผงชูรสนะคะ ตัดน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ตัดหวานจ้ะเพื่อนๆ ใส่เล็กน้อยจ้ะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ ตามด้วยซอสหอยเล็กน้อยจ้า ตั้งต่อให้ไก่ของเราเปื่อยดีเลยนะจ๊ะ ให้น้ำงวดลงเลยจ้า น้ำแกงของเราก็เริ่มงวดลงแล้วนะคะ เรามาใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปเลยจ้า เพิ่มรสชาติเพิ่มความหอมนะจ๊ะ แล้วเรามาชิมรสชาติกันเลยจ้ะ อือหือรสชาติอร่อยกลมกล่อมถูกใจสาวจ๋ามากๆเลยค่ะผัดเผ็ดไก่บ้านนะคะเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเรามาใส่ใบกะเพราบ้านที่เราล้างเตรียมไว้เลยจ้า โบ๊ะลงไปเลยจ้ะ ปิดเตาตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานได้เลยนะคะผัดเผ็ดไก่บ้านรสชาติจัดจ้านทำง่ายๆสไตล์สาวจ๋าค่ะ สีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลยจ้ะ